วันนี้พาลูกๆมาทานอาหารนอกบ้านกันบ้างจ้า วันนี้บิลออกมาก็เกือบพันนะคะ วันนี้เราไปที่ร้านตี๋น้อยกันจ้าก็อย่างรู้ๆแหละร้านตี๋น้อยนะ ลูกค้าจะเยอะต้องรอคิวกันนะคะคุณ ก็แม่เชอก็รอคิวที่ 63 ก็รอเป็นเวลาชั่วโมง 40 กว่าๆนะคะคุณ เอาล่ะถึงคิวเราแล้วก็วัดส่วนสูงกันก่อน พัชชาได้ราคาเด็กนะคะ พี่โน่ได้ราคาผู้ใหญ่เลยค่ะ เนาะจะว่าพี่โน่ก็น่าจะราคาสัก 150 ก็กำลังดีนะ
โต๊ะ1 4ท่าน number one here. โอเค sit down please. ตรงนี้แหละ โต๊ะ1 4คน
ระหว่างรอน้ำซุปร้อนนะคะ แล้วก็อาหารว่างมาทานกันก่อนจ้า ระหว่างรออาหารเสิร์ฟ และอาหารก็มาเสิร์ฟแล้ว สั่งแต่พอทานนะคะ สั่งแต่พอทานอย่าทานเหลือทิ้งถือเหลือขว้างนะคะ ถึงเราจะมีรายได้เยอะมากมายนะคะ แต่เราก็รู้จักใช้เงินนะคะ เพราะเราเงินทั้งหลายต้องไปใช้จ่ายให้ลูกๆของเรานั่นเองค่ะ เอาล่ะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะมาทานด้วยงบไม่เกิน 1,000 บาทนะจ๊ะ